เฟี้ยวฟ้าวบักพร้าวแก้วอีหลีพี่น้องขั้นนี้ยังโหดเลยบ่ว่าจะเป็นการโหลดการใส่หล่อการใส่ทอนะ สุดยอด
นะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าท่อดังควันดำล้อล้นขวัญใจ
ตำรวจ เอาผู้ใดออกไปนะคะ อยากได้แบบใดเข้าสองคนจัดให้ได้เบิดแต่ว่าเจอได้แล้วโตไผโตมันบ่มีโทรมาเนี่ย เสียค่าด้าน200 300บ่ได้เด้จอบเป็นคนเลือกเอง
ใช่นะคะ แต่ใครที่ชอบล้อลื่นเราเอากลับเข้าที่เดิมให้ได้นะจ๊ะ
เออ แมนหรือใครที่ชอบอยู่แล้วก็จัดไปโหลดเสีย200บ่เกินค่าแรงนะคะค่าแรงวันละ 300
ลูกค้า ออนิวเชฟคันนี้ปี 18 ค่ะ ฟรี 5 เดือน
เอ้า
เอาไปผ่อนตลอดสัญญา 7,400 บาท
เออ อันนี้ออกรถฟรีดาวน์
ถูก
อยากผ่อนถึงให้จังไหน
วางเงินดาวเพิ่มค่างวดลดลงจัดไปค่ะ
เออ เอาเดี๋ยวภาพเบิ่งข้างใน อันนี้ก็เห็นแล้วเนอนอกรอบนะคะ รถมือสองลองร้อยไปเรื่องปกติได้เก็บให้เดี๋ยวภาพเบิ่งเหล็กไหม
เลขมาอยู่ที่ 40,000 นะคะ มีหน้าจอให้ด้วยนะคะ 7 นิ้วเกียร์ดูแลแม็ก6 สปีดนะบล็อกแม่แรงอยู่นะลูกค้านะ เม็ดอาร์คคมๆ สวยๆ รถไม่มีถูกเฉี่ยวชนพลิกคว่ำมานะคะ
เออ
ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ คันนี้ก็จะมีท่อนะคะ ได้ยินไหมน่าจะได้ยินเสียงท่ออยู่นะ
อันระบบ4 นิ้วสอดเนี่ย
ล้อรถ
มีท่อแบบนี้นะคะวัยรุ่นใส่งานวัยรุ่นกินผีเขามาใส่แม็กไลเนอร์มันมีร่องรอยอยู่เดี๋ยวเข้าสองคนเก็บไผ่แน่นอน
จ้ะ ใช
ผู้ใดสน่ใจอยากได้อยากจองอยากจะเป็นเจ้าของกระเชฟคันนี้เดี๋ยวให้พี่ไว้ฝากสองทางเนี่ย
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านเลยค่ะ
เออ รับรถแน่นอนนะ